สนับสนุนโดย
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
สวัสดีค่ะ รายการรักโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาที่พื้นที่สีเขียวปอดของคนกรุง หรือที่รู้จักกันในนามของบางกระเจ้า โดยที่ผ่านมานะคะมีการออกกฎหมายหลายฉบับ เพื่อควบคุมการใช้ประโยชน์ของที่ดินแห่งนี้ และเพื่ออนุรักษ์ให้พื้นที่สีเขียวยังคงอยู่ โดยล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำหนดให้พื้นที่ 6 ตำบลของกระเพาะหมู เป็นพื้นที่ควบคุมทางสิ่งแวดล้อม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ความเงียบสงบและความร่มรื่นเป็นเสน่ห์ที่ไม่ว่าใครมาเยือนคุ้งบางกะเจ้าแห่งนี้เป็นต้องหลงใหล และการได้รับยกย่องให้เป็น The Best Urban Oasis of Asia จากนิตยสารไทม์เมื่อปี 2549 ยิ่งเป็นการตอกย้ำและช่วยการันตีได้เป็นอย่างดี ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งผลิตอากาศบริสุทธิ์กลางกรุงที่ดีที่สุด จนถูกขนานนามว่าปอดของคนกรุง พื้นที่กว่า 12,000 ไร่แห่งนี้ มีแม่น้ำเจ้าพระยาโอบล้อม 6 ตำบลไว้รวมกัน อยู่ภายในกระเพาะหมู แหล่งธรรมชาติกลางเมืองใหญ่ จึงไม่แปลกที่จะถูกจับตาจากทั้งนักอนุรักษ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังไม่นับรวมถึงนักลงทุนที่รุกคืบเข้ามาครอบครองพื้นที่อีกด้วย บางกะเจ้าจึงถูกควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินจากกฎหมายหลายฉบับ
ท้องถิ่นก่อนพรบควบคุมอาคาร นะฮะแล้วกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ตัวกฎกระทรวงผังเมืองรวมก็ถือเป็นกฎหมาย กฎหมายสิ่งแวดล้อมก็มีตัวนี้ EIA นะฮะถ้าจะมีการพัฒนาหรืออะไรที่มันเข้าข่ายในลักษณะของ EIA ก็ต้องทำ EIA EHIA หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ กฎหมายสิ่งแวดล้อมตัวอื่นๆนะเกี่ยวกับในเรื่องของ อุตสาหกรรม นะฮะอย่างเช่นจะตั้งโรงงานที่สามารถตั้งได้นะครับก็คือโรงงานที่ไม่มีมลพิษเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายในส่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งในเบื้องต้นก็จะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดนะฮะที่เขาจะเป็นเบื้องต้นในการอนุญาตนะ
กฎหมายผังเมืองมีความสำคัญต่อพื้นที่บางกะเจ้า โดยเฉพาะประกาศผังเมืองรวมสมุทรปราการ 2556 ที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน ควบคุมทั้งการก่อสร้างอาคารและการใช้ประโยชน์ในพื้นที่คุ้งบางกะเจ้า ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือพื้นที่สีเขียว ที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรม สีเขียวอ่อน ที่ดินโล่งเพื่อนันทนาการและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสีขาวทะแยงเขียว คือที่ดินอนุรักษ์ชนบทและสิ่งแวดล้อม สีของผังเมืองที่แตกต่างกัน หมายถึงข้อบังคับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่แตกต่างกันไปนั่นเอง แต่โดยหลักแล้ว พื้นที่บางกระเจ้า เจ้าของที่ดินสามารถก่อสร้างอาคารได้บางส่วนเท่านั้น และต้องเหลือพื้นที่ว่างไว้ตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด
ในพื้นที่ของบางกะเจ้านี่ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ในส่วนของกรมป่าไม้ ส่วนของ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์อันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ของสวนศรีนี้ก็คือสี เขียว โล่งนันทนาการนะฮะและรักษาสภาพ สิ่งแวดล้อมนะฮะตรงนี้ อีกสีหนึ่งที่เราเห็นก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวเกษตรกรรมนะครับ และที่เราเห็นเป็นส่วนใหญ่เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของบางกะเจ้าก็คือ ขาวทะแยงเขียว นะครับอันนี้ก็จะเข้มข้นเข้มข้น
แต่ทว่าการออกประกาศกฎกระทรวงผังเมืองรวมเมื่อปี 2556 นั้น กลับทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และข้อกังวลจากชาวบ้าน เนื่องจากมีการเพิ่มพื้นที่สีขาวทะแยงเขียว จนกลายเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของกระเพาะหมู ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้ก่อสร้างอาคารได้มากขึ้นเป็น 15% ของพื้นที่ที่ถือครอง ซึ่งสวนทางกับพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มีสัดส่วนลดลงแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อการใช้พื้นที่เดิมของคนในชุมชน หรืออาจบอกได้ว่ากฎหมายที่ออกมาไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิต และเข้าข่ายละเมิดการใช้ที่ดินของคนในพื้นที่นั่นเอง
มันผิด วิถีชีวิตของคนในนี้ แล้วก็ไปละเมิดเขาด้วย สมมุติว่าเขามีลูกสี่คนเนี่ยนะเขามีที่ดิน200ตารางวาเนี่ยเขาจะยกให้ลูกเขาคนละ50เนี่ยถามว่ามันปลูกบ้านได้ไหม ไอ้50เนี่ยไอ้50มันก็ซอยมาว่าเท่ากับสมมติ100เหลือ25และ50เนี่ยมันจะเหลือสัก 12.5 ไหม 12.5 เนี่ยทำห้องน้ำเนี่ยยังทำไม่ได้เลย
การปรับผังเมืองเป็นไปตามการพัฒนาในพื้นที่ ทั้งการขยายตัวของเมือง และจำนวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการสูดอากาศบริสุทธิ์มีมากขึ้น ตลอดจนกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่มาพร้อมกับกระแสการปั่นจักรยานเริ่มเป็นที่นิยม จึงกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้วิถีเกษตรกรรมในพื้นที่ค่อยๆหายไป กระทั่งธุรกิจการท่องเที่ยวเข้ามาแทนที่ ตลอดข้างทางพบว่ายังมีป้ายประกาศขายที่ดินที่มีจำนวนมากไม่แพ้กัน นั่นอาจเป็นสัญญาณหนึ่งว่าการพัฒนาได้เริ่มเข้ามามีอิทธิพลต่อคนในพื้นที่มากขึ้น
ราคาที่ขึ้นแล้วแบบคุณจะอยู่ต่อดูแลไหมหรือคุณจะขายต่อแล้วขายต่อแล้วยังไงมันเลยทำให้มีความซับซ้อน ของ ความต้องการของคนในพื้นที่บางกลุ่มอยากอนุรักษ์ให้มันเป็นเหมือนเดิมเลยสุดโต่งอยากให้มันเหมือนเดิมอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้มันเป็นกรุงเทพอะรู้สึกมันโดน pressure มาเยอะมากมันรู้สึกมันลำบากอะเราอยากสบายบ้างทั้งที่แบบฝั่งตรงข้ามโหมีคอนโดขึ้นฉันอยากไปอยู่แบบนั้นบ้างชีวิตสะดวกสบายงั้น รูปแบบ การใช้ชีวิตที่นี่มันจึงต้องพยายามมีการควบคุมแต่การควบคุมในที่นี้ผม คิดว่ามันจะต้องเกิดจากการที่เห็นเป้าไกลๆร่วมกันว่าบางกะเจ้าควรจะเป็น อะไร
เมื่อพื้นที่สีเขียวถูกใช้ประโยชน์เปลี่ยนสภาพเป็นสิ่งปลูกสร้างมากขึ้น ทำให้ปัจจุบันเหลือพื้นที่สีเขียวเพียง 32% จากพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งในจำนวนนี้มีพื้นที่ที่ดูแลโดยกรมป่าไม้ประมาณ 1,200 ไร่ ทำให้การันตีได้ว่าจะไม่มีการบุกรุก แต่ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับพื้นที่ 12,000 ไร่ ความเปลี่ยนแปลงที่ปรากฏทำให้หลายหน่วยงานเริ่มเป็นห่วงพื้นที่ปอดของคนกรุงแห่งนี้ ล่าสุดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงยกร่างประกาศกฎกระทรวงกำหนดให้ 6 ตำบลในพื้นที่คุ้งบางกะเจ้าเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา
หัวใจสำคัญเนี่ยจริงๆแล้วนี่คือการรักษาให้คงอยู่ซะมากกว่านะคะในการประกาศพื้นที่คุ้มครองเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากอยู่จังหวัดสมุทรปราการด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็โรงงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็บางกะเจ้านี่ทุกคนก็ทราบว่ามันเป็นพื้นที่ที่สวยงามมีการทำทางจักรยานอะไรเงี้ยนะคะก็มีความจำเป็นนะคะที่ต้องใช้มาตรการในการประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เข้มขึ้นมาจากมาตรการผังเมืองในบางข้อนะคะเพื่อสงวนไว้ซึ่งระบบนิเวศนะคะที่มีลักษณะที่มันโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะแล้วก็เป็นแหล่งพื้นที่สีเขียวแปลงใหญ่ แทบจะผืนสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่ใกล้กรุงเทพ
จุดเด่นของร่างฉบับนี้คือการห้ามสร้างโรงแรม อาคารชุด ท่าเทียบเรือสำราญกีฬา และการสร้างอาคารต้องสูงไม่เกิน 9 เมตร ขณะที่อาคารทรงไทยสูงได้ไม่เกิน 12 เมตร รวมทั้งห้ามจัดสรรที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและพาณิชยกรรมทุกประเภท ตลอดจนห้ามถมหรือปรับสภาพลำกระโดง คู คลอง หรือแหล่งน้ำสาธารณะ และที่สำคัญกำหนดให้ปลูกหรือมีไม้ยืนต้นซึ่งเป็นพันไม้พื้นถิ่นอย่างน้อย 50% ของพื้นที่ว่าง
จริงๆแล้วอันนี้คิดว่ามันช่วยได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของประกาศกระทรวงก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะคะซึ่ง การก่อสร้างอะไรในพื้นที่นี้เวลาหน่วยงานหรือว่า บุคคลต้องมาขออนุมัติอนุญาตเนี่ยก็จะดำเนินการไม่ได้เพราะหน่วยงานอนุมัติอนุญาตเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นข้อห้ามตามประกาศกระทรวง ซึ่งบางเรื่องเนี่ยจะเข้มกว่าประกาศผังเมืองในปัจจุบันนะคะอย่างที่เรียนแล้วก็คือในเรื่องของการตั้งโรงงานหรือว่าการสร้างโรงแรมเหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง
กฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มมากขึ้น หากมองภายนอกอาจคิดว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจต่อการปกป้องพื้นที่แห่งนี้ แต่ทว่าในทางปฏิบัติแล้วกลับเกิดคำถามอีกหลายคำถามที่น่าสนใจ ว่าการจะอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ควรต้องยึดกฎหมายฉบับใด หากกฎกระทรวงกำหนดพื้นที่คุ้มครองทางสิ่งแวดล้อมถูกประกาศบังคับใช้ เพราะกฎหมายหลักทั้งสองฉบับอยู่ในฐานะของกฎกระทรวงเท่ากัน
พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม บางกะเจ้าคืออะไรทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างแต่พอต้องมีฉบับนี้สิ่งที่ต้องตั้งคำถามคือ สองฉบับแรกไม่ work หรอเลยต้องมีฉบับนี้
มาตรการใดที่เข้มกว่าเนี่ยก็ต้องยึดมาตรการนั้นนะคะแล้วก็ในเชิงกฎหมายแล้วเนี่ยในลักษณะของการประกาศพื้นที่คุ้มครองเนี่ย มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่ากรณีที่กฎหมายอื่นเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่ามีช่องว่างหรือว่าไม่เพียงพอต่อการอนุรักษ์ ระบบนิเวศหรือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มมาตรการคุ้มครองทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปได้
การเป็นพื้นที่สีเขียวผืนใหญ่ใจกลางเมืองทำให้คุ้งบางกะเจ้าเป็นขุมทรัพย์ที่ทุกคนล้วนใฝ่หาและอยากมาครอบครอง แต่การจะอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้โดยปราศจากการพัฒนาคงเป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญคือการพัฒนากับการอนุรักษ์จะเดินไปด้วยกันอย่างไร ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าการออกกฎหมายเพื่อเป็นเครื่องป้องกันให้กับปอดแห่งนี้ จะตอบโจทย์กับคนในพื้นที่ได้หรือไม่ กลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะพื้นที่สีเขียวแห่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก หลังจากที่ต้องต้อนรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็เป็นที่ต้องการของนักลงทุนมากขึ้นเช่นกัน บริเวณปอดของคนกรุงแห่งนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไปติดตามกันต่อค่ะ
เมื่อที่ดินถูกเปลี่ยนมือกลายเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาครอบครองมากขึ้นนั่นหมายถึงวิถีชีวิตชาวบ้านระแวกนี้ได้เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันด้วยเม็ดเงินที่มาพร้อมกับราคาที่ดินนับ10 ล้านบาทต่อไร่ มันคือจุดเปลี่ยนที่คนในพื้นที่เองก็ยอมรับสภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่บางกระเจ้าเราพบพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ในสภาพพร้อมพัฒนาหลายแปลงแต่ทว่าวันนี้ยังมีกฎกระทรวงผังเมืองและพระราชบัญญัติควบคุมอาคารคอยกำกับดูแลอยู่แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านที่นี่นิ่งนอนใจเพราะกฎหมายสามารถปรับเปลี่ยนได้
โอ้ยซื้อที่เยอะแยะแล้วหมายถึงว่าริมแม่น้ำทั้งหมดเลยแปลงใหญ่ๆทั้งนั้นแปลง20ไร่แปลงละ8ไร่แปลงละ300ไร่ก็ยังซื้อไปเทคโอเวอร์กันไปหมายถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาอยู่มานานแล้วกันแต่ว่าเขาจะทำบ้านจัดสรรแล้วมันติดด้วยกฎหมายมันทำไม่ได้ไอ้เรื่องของการ นายทุนจะมาซื้อเนี่ยเขาหวังว่าวันใดวันหนึ่งที่ยกเลิกกฎกระทรวงหรือผังเมืองออกไปเนี่ยวันนั้นน่ะเขาจะเป็นวันที่เขารวยที่สุดแต่ว่าตอนนี้เขาติด กลุ่มโน้นกลุ่มนี้ติดในเรื่องของกฎหมายอยู่เพราะถ้ากฎหมายไม่ยกเลิกก็ทำอะไรไม่ได้
การประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมถือเป็นเรื่องใหม่ของชาวบ้านที่นี่ความหวังในการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวให้คงความอุดมสมบูรณ์จึงเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินไปนักขณะที่ทางกองผังเมืองเองยอมรับว่าผังเมืองรวมฉบับล่าสุดมีเจตนารมณ์ที่ไม่ต่างกันซึ่งในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ที่ผังเมืองรวมจะปรับเปลี่ยนให้เข้มข้นสอดคล้องกับประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม
เราจะ นำรายละเอียด นะฮะตัวกฎกระทรวง ตัวนี้นะฮะที่เป็นเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมเนี่ย เอามาปรับให้สอดคล้องกับผังเมืองรวม ที่เราจะปรับปรุง คือณวันนี้ผมคิดว่ากว่าจะออกมาเป็นตัวกฎกระทรวงฉบับนี้ได้เนี่ยนะฮะ เขาต้องลงพื้นที่ เขาต้องถามความเห็นของประชาชน ว่า สิ่งที่ออกมาเนี่ยรับได้ไหม ถ้าออกมารับไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหาอีก นะกฎหมายผมเรียนตรงๆว่าที่ออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่มันมีจุดที่จะต้องปรับปรุงทั้งนั้นแหละ รวมทั้งผังเมืองด้วย
หนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้ามาลงทุนในบางกะเจ้าปัญญาเต็มคำขวัญบอกกับทีมงานรักโลกว่าตนได้เข้ามาซื้อที่ดินที่นี่เมื่อ 1-2 ปีก่อนปัจจุบันได้พัฒนาปรับปรุงให้เป็นสวนป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพราะส่วนตัวเป็นคนรักต้นไม้อยู่แล้วเขายอมรับว่ารู้สึกกดดันจากหลายฝ่ายเพราะเป็นคนนอกที่เข้ามาในพื้นที่พร้อมยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามกฎหมาย
มันจะสวยได้มันต้องมีต้นไม้เยอะอยู่แล้วฮะ คือที่นี่เขากำหนดให้เราสร้างอาคารได้แค่ 25% ของพื้นที่ แล้วถ้าต้นไม้มันมีน้อยอาคารซะเยอะ พื้นที่มันก็ไม่สวย มันก็ไม่มีใครที่อยากจะมาเที่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆการพัฒนา พื้นที่นี้ให้ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย จริง ๆ ก็ต้องกลับมาสู่ เรื่องของการอนุรักษ์ด้วย เพราะกลับกลายเป็นว่าไอ้การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมันก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจด้วย คือบางครั้งไม่อยากจะให้มองคนข้างนอกที่เข้ามาในแง่ร้ายจนเกินไปว่ามาบุกรุกพื้นที่สีเขียวของบางกะเจ้าอะไรเงี้ย เพราะว่า อย่างผมหรือว่าอย่างหลาย ๆ คนที่เป็นคนนอกแล้วเข้ามาในนี้เนี่ยเราก็ บางคนก็เป็นสายอนุรักษ์เหมือนกัน เขาถึงมาชอบพื้นที่ที่นี่ นะฮะ
มากกว่าความกังวลในเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน คือการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งตัวแทนชุมชนมองว่ามีปัญหาในทางปฏิบัติ มีการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ที่ดินในหลายประเภท จึงมีคำถามเช่นกันว่า การประกาศคุ้มครองพื้นที่สิ่งแวดล้อมฉบับนี้ จะมีปัญหาในทางปฏิบัติด้วยหรือไม่
ถ้ามันจะดีจะชั่วไงแล้วแต่หรือมันจะหมด บางเจ้าจะหมดไม่หมดก็เราก็ฝากความหวังไว้ คณะกรรมการชุดนี้ ไหนๆประกาศมาแล้ว2ฉบับประกาศมาก็ ไม่ได้อะไรสักอย่างไม่รู้จะไปร้องเรียนตรงไหนเวลามีการก่อสร้างอะไรๆมันไม่รู้ที่นี่ผมถามว่าเฮ้ยแล้วฉบับนี้ผมจะไปร้องเรียนกับใครที่ออกมาใหม่เนี่ย ก็ถ้าเขาบอกว่าถ้าร้องเรียนกับผู้ว่าได้ก็จะมีคนร้องเรียนเยอะ
ภาพสวนสาธารณะเขียวชอุ่ม ท่ามกลางตึกสูงที่รายล้อม อย่างเซ็นทรัลพาร์คแห่งเมืองนิวยอร์ก เป็นภาพที่เราคุ้นตาและทึ่งกับความเป็นเมืองใหญ่ แต่เรากลับไม่รู้เลยว่า เมืองไทยเองมีต้นแบบการรักษาพื้นที่สีเขียวกลางกรุง ที่มีขนาดใหญ่กว่าถึง 5 เท่า อยู่ที่กระเพาะหมูแห่งนี้ ทว่าสิ่งที่ต่างออกไป คือการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับวิถีชุมชน ที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้คุ้งบางกะเจ้าแห่งนี้มีชีวิตชีวาขึ้น เรียกว่านอกจากจะเป็นปอดให้คนกรุงแล้ว ยังเป็นหัวใจให้กับคนในพื้นที่อีกด้วย
ถามว่าจำเป็นไหม ที่ เราจะต้องเก็บต้นไม้เหล่านี้ไว้จำเป็นมากๆเพราะต้นไม้คือชีวิต นะคะถ้าเราไม่มีต้นไม้เราจะไม่ได้รับอากาศบริสุทธิ์แล้วยิ่งต้นไม้ในพื้นที่คุ้งบางกะเจ้าเนี่ย นะคะได้เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนเมืองกรุงแต่ถ้าต้นไม้หมดไปความหลากหลายหมดไปเนี่ยคนในชุมชนก็ถ้าคนดั้งเดิมนะคนในพื้นที่จิตใจก็จะห่อเหี่ยวตามไปด้วยเนี่ยแต่พอเราฝนตกเนี่ยพวกเราดีใจนะต้นไม้นี่เริ่มเขียวขจีเริ่มสดชื่นนะคะหลายๆอย่างนะคะมันก็จะคืนกลับมา
แม้ว่าป่าคอนกรีตยังเป็นสิ่งต้องห้ามของที่นี่ แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังเห็นความพยายามของนายทุนที่ต้องการจะพัฒนาคุ้งบางกะเจ้า ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจมากที่สุด นั่นหมายถึงความเป็นเมืองอาจจะเข้ามาแทนที่พื้นที่สีเขียวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ไม่ต้องแบบกลับมา full scale เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าแค่ ไม่ต้องแย่ไปมากกว่านี้ ไอ้มูลค่าทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมมันจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชนที่ต้องเห็นเป้าร่วมกัน ต้องอาศัย ความรู้แล้วก็ กระบวนการมีส่วนร่วมในการที่ทำให้ทุกๆคนที่มีความต้องการที่แตกต่างกันในเห็นเป้าซึ่งมันไม่มีทางเห็นเหมือนกัน 100% แต่ว่าทำยังไงให้พื้นนี้มันเป็นประโยชน์กับ คนใน อนาคตหรือแม้กระทั่ง พื้นที่ของ คนในประเทศ ที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้
การอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวของบางกะเจ้าท่ามกลางความเจริญของเมืองรอบข้าง ยังคงเป็นความท้าทายของคนในพื้นที่ หากยังคงรักษาคุณค่าของตนเองไว้ได้ อาจนำมาซึ่งโมเดลใหม่ ที่จะหลอมรวมชุมชนกับพื้นที่สีเขียวได้อย่างมีคุณภาพ
ถือเป็นโชคดีของคนเมืองกรุงนะคะ ที่ยังคงมีพื้นที่สีเขียวแห่งนี้คอยฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้ ดังนั้นแล้วถ้าเราช่วยกันรักษาปอดแห่งนี้ให้แข็งแรง นอกจากที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับต้นไม้แล้ว ยังช่วยให้เราได้มีอากาศบริสุทธิ์สูดไปได้อีกนานเลยค่ะ สำหรับวันนี้รายการรักโลกหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ